สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องน้ำปั่นนะคะเซเลบกะเหรี่ยงนะคะ วันนี้เราจะมาสาธิตการตำเอ่อตำปูม้ากับตำกุ้งหมูยอนะคะ จะอร่อยแค่ไหนมาลองดูกันโห อันนี้กี่โลอะโต
สองโล
ว้าย อันนี้ของนอปอ
ของเขาอันนั้นแน่เลย
อันนี้ของเขานะ
ขอบคุณ เฮ้ย
ว้าว
สายหมึกสาย
สดๆ จากมหาชัยขอบคุณค่ะ
อ่ะ
ปูม้ากับกุ้ง เดี๋ยวเราไปทำกินกันเธอผักชีใบยาวด้วย มะเขือไปสามสี่ลูก เอาฟองออกนะคะ
ปูตัวใหญ่มากค่ะ ปูสดมากเลยค่ะ
นี่ค่ะ
สวยมากเลยตัวนี้ นี่ค่ะทุกคน
แกะกุ้งนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปลวกกัน
เอ๊ะมือผู้ชายที่ไหนเอ่ย
พิมชาค่ะ
เห็นฟัน ยิ้มแบบไม่เห็นฟัน
ไหนคะยิ้มแบบไม่เห็นฟันยิ้มยังไงคะยิ้มสิคะ <laughs>
นี่แอบไปอยู่ไหนวะ
แม่อยู่รีสอร์ท นี่ไข่มันอ่ะเราจะทำขาไข่มันออก
ไข่มันนะคะ
ค่ะ อันนี้วัตถุดิบของเรานะคะ ก็จะมีปูม้า แล้วก็กุ้งนะคะ แล้วก็หมูยอ ผักเนี่ยจะมีเอ่อถั่วฝักยาว ผักชีใบยาว กระเทียมพริก มะนาว แล้วก็มะเขือเทศ แล้วก็มะเขือเปราะ มะเขืออะไร มะเขือเปราะนะคะ กุ้งลง โอเค ลวกปูนะคะ สะดุ้งปูนี่ เดี๋ยวเราไปตำกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะต้องใส่กระเทียมลงไป พริกอีกสักห้าเม็ดนะ กินเผ็ดไหมอ่ะห้าผงนัว ใส่เยอะก็อร่อยเยอะ ใส่น้อยก็อร่อยน้อยนะคะผงอันนี้ เป็นผงวิเศษ แล้วก็ถั่วฝักยาว โอ้ มันตกอ่ะ
มีพริกแห้งอะไร
เราก็จะใส่น้ำตาลนะคะ ปลาร้า เปรี้ยวๆหวานๆโอเค แล้วก็ครกต่อไปนะคะ ก็เราจะมาตำกุ้งกับหมูยอนะคะ เธอตำกุ้งไม่เผ็ดเนาะ
เออเออเธอก็ต้อง
โอเค เอาพอหยาบๆ จะเสร็จแล้วแป๊บนึง
มันตำปี๊บของคุณฉุยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นน้ำตาลโตนด
อันนี้ใส่นิดเดียวนะเค็มเค็มเพราะมันเค็มเค็ม
เราบีบมะนาวลงไปนะคะ ใส่ทั้งเปลือกเลย พอค่ะ โอเค อันนี้อเดี่ยวกับพี่ปอ ชิมซิเป็นยังไงบ้าง จริงเหรอ
อร่อยไหม
อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
มือเมียว่าได้กินดอกเด้อมากินกันฝีมือน้อง
กับขนมเส้น
น่ามากินโต้ยกัน พี่ปอ
อร่อยไหม
เซเลบดูดปู
อร่อยจัง โอเค เดี๋ยวจะขอตัวกินก่อนนะคะ เท่านี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย <laughs> เธอล้างจานเหรอ
นอปอไม่เอาแล้วนะ